แล้วบอกสามีดิฉันเป็นฝรั่งนะครับฝรั่งพ่อมึงไม่ใช่พ่อแม่กู
ใช่ อย่างเรามานั่งอยู่อย่างนี้เราก็เป็นแค่สื่อกลางใครที่จะมาถามว่า มีทนายแนะนำหรือเปล่าเราก็มีคุณชัยเราก็ได้แนะนำไปเนาะอันนั้นก็ขึ้นอยู่ที่ว่าเขาจะติดต่อเองหรือเปล่ามันก็ต้องมีความเชื่อมั่นด้วยนะไม่ใช่ว่าอยู่ๆเราจะมาแบบ
ด่าเลยอ่ะ
เออ มาปรึกษาเพื่อนยังไม่มั่นใจอีกคุยกับทนายไปแล้วยังเอาไปปรึกษาเพื่อนอีกไปเชื่อเพื่อนคุณก็ไปให้เพื่อนคุณทำให้นู่น
ไม่ระหว่าง tee up กับการอธิบายเขามันคนละเรื่องกันเลยถ้าคนไหน tee up เหมือนกับเขาทำงานเป็นกลุ่มอันนี้เข้าใจนะแต่นี่มันไม่ใช่การ
ใช่
tee up เราต้องดูประสบการณ์แล้วการไลฟ์สดอยู่ตอนนี้นะทุกครั้งคุณชัยก็จะเอากระดาษนู่นกระดาษนี่มาช่วยให้เห็น
อืม
ดูด้วย
แต่ถ้าจะเชื่อหรือไม่เชื่อมันก็อยู่ที่ส่วน
ก็แล้วแต่เขา
บุคคลอ่ะฮะ
ดุลพินิจของคุณคุณคิดเอาเอง
ผมก็เลยโทรไปหาบอกคุณพี่ผมไม่รับงานด้วยกันเนาะ
อืม
เบื่อผมไม่รู้เรื่องบอกโอ้คุณชัยกราบเถอะช่วยเถอะคุณชัยช่วยถ้าไม่ช่วยเนี่ยมันไปไม่ได้มันดื้อผมไม่ได้
อืม
อืม
ไปง้อเขานะผมบอกผมไม่ได้ง้อเขานะว่าผมต้องการงานนี้
พี่กรณ์สวัสดีค่ะ อือฮึ
ผมไม่ได้ไปง้อคุณชัยพี่กราบเถอะ
คุณชัยพูดถูกมากเลยเขาไม่ใช่พ่อนะใช่ถูกต้องแต่ตอนนี้ค่อยเลี้ยงพ่อ
ช่วยเขาเถอะ ไม่ใช่พ่อแม่ผมไม่ได้ไปสนใจ
<laughs> ค่อยเลี้ยงพ่อคนหนึ่งตอน
พี่ไก่
เออ
พี่ไก่เที่ยวเล่ายุโรปพี่ไก่ยังงมปลาอยู่เลยเห็นไหมนั่นพี่ไก่บอก
5 ปีอะเอาตรงๆนะคุณชัย5 ปีสาวสว่างมาอยู่นะยังงุมเข็มในมหาสมุทรยังไม่รู้จักคำว่าจับต้นชนปลายยังไงขนาดว่าไปเรียนยังเอออห่อหมกคุยกับแฟนแล้วคุยกับแฟนอีกขนาดเขาเป็นเจ้าของถิ่นเขายังไม่รู้เลยว่าต้องไปเรียนตรงไหนไปซื้อกับข้าวตรงไหนร้านไทยมีไหม ไม่รู้เรื่อง
อืม ใช่
นับภาษาอะไรคนไทยที่อยู่ฝั่งไทยเอาเขาจะรู้ฝั่งธนด้วยเหรอไม่รู้หรอกค่ะคุณอย่าพยายามเพราะคำว่าพยายาม
อืม
กับความเป็นจริงมันคนละเรื่องกันนะคะ
ไม่แล้วเขาอวดอย่างเดียวว่า
นี่คือจะบอก
เขามีแฟนเป็นฝรั่งแล้วยังไง เขาเป็นคนเยอรมันแล้วยังไง ก็เขาเป็นฝรั่งผมเลยพูดแบบฝรั่งไม่พ่อกูเลยจะสนใจผมก็พูดไปเลยนะ ผมก็พูดตาม
บางทีฝรั่ง
พูดนะ
ฝรั่งไม่ได้รู้หมดทุกอย่างเนาะ
บอกว่าคุยกับฝรั่งไหมเอามาสิมาคุยผมก็คุยอ่ะ ผมก็ด่า
ใช่บอกอีกหนึ่ง
แหลกเลย มึงรู้ได้ไงว่าอย่างนี้ไม่เป็นแล้วคุณรู้ได้ไงคุณเรียนจบนี่ใช่ไหมคุณมีทนายไหมไม่มีคุณทำแค่เงินเกษียณคุณมาที่ประเทศไทยคุณมันก็พึ่งพาอาศัยประเทศไทยแล้วมันรู้ดีมากกูได้ไง
โอ้ขยำต่อเดี๋ยวขอกาแฟแป๊บ
ทำมา 17 ปีแล้วอ่ะ มันก็มันคือไอ้พวกนู้นนั้นก็อยากจะอวดว่ามีผัวฝรั่งเอาพูดตรงๆนะ กูดีพวกมึงนะมึงเหมือนงุนผมก็เลยด่าทั้งสองคนเลยว่าอะไรเนี่ยบอกพี่อย่างนี้ผมไม่ช่วยแล้วพอแล้ว
ป้าป้ามีไอ้ทีวีเบนจามินด้วย
ฮะผมก็บอกผมไม่ช่วยนะอย่างนี้ผมไม่ช่วยผมบอกเอางี้
เบนจามิน
ผมไม่ช่วยในการผมปวดหัวพวกคุณ เดี๋ยวคุณจะหาคนนี้คนนี้คนนี้มาไม่ช่วยดีกว่า ไม่เอาอะนะครับผมเลยไม่เอาทั้งสองฝ่ายจนญาติที่เขาอยู่เยอรมันพี่คนชายขอกราบเถอะช่วยเถอะถ้าไม่ช่วยมันปุ๊บมันมีหนี้สินเยอะแยะเลยแล้วสำคัญมันเป็นหนี้หนูด้วยผมไม่ช่วยผมปวดหัว
อือฮึ
อืม
ถามว่าเขาได้ไหมเขาได้เงิน ถามว่าได้ไงอ่านแล้วได้เงิน แต่ปัญหาคือว่าถ้าพูดไม่รู้เรื่อง ผมก็ไม่เอา
อืม
เพราะอะไรเดี๋ยวปวดหัวพอทำงานเรียบร้อยปุ๊บเดี๋ยวคนนี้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 มาถามเป็นไงงานเสร็จยังคะงานเสร็จเฮ้ยงานนะไม่ใช่ไปซื้อขนมปังทาแยมแล้วกินได้เลยนะ มันเป็นทางการขั้นตอนของเขานะ ทรัพย์สมบัติใช้เวลาเป็นปีนะครับ
ใช่ทุกอย่าง
มันไม่ใช่วันนี้พรุ่งนี้นะ บางคนอยากเล่นกับเงินอย่างเดียวไม่ใช่นะ
ใช่มันต้องรอ
ความลำบากคนทำงานมันเยอะนะครับเนี่ยแหละผมเลยถ้าเข้าใจบางคนเนี่ยผมไม่ได้บอกว่าเฮ้ย